สวัสดี FC ทุกท่านครับ โอ้โห บรรยากาศช่วงเตี้ยงป๋ายบ่ายโมงนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆ ร่มรื่นไปด้วยร่มไม้ มาดูกำแพงเมืองครับผม ที่นี่ก็จะเป็นสี่แยกน้อยๆ หลังวัดเทพอำนวยครับ หลังวัดเทพอำนวย แล้วก็จะมีประตู๋เนาะ ประตู๋เมืองทางทิศตะวันออก โอ้ สวยงามครับ โอ้โห และนี่ก็คือคูเมืองตี้คนขุดเนาะ ฝีมือของคนขุดครับผม ลึกขนาด นี่ครับ สุดยอด นี่ บ่น่าเจื้อแล้วว่า โอ้ จะใจ๊ก๋ำลังคนน่ะ ขุดคูเมืองได้รอบเมืองเป๋นระยะทางตี้ โห ไก๋ขนาดเนาะ มันจะขุดตึงวัน ตึงวัน ตึงวัน โอ้โห ก๋ำลังคนเฮานี่นะ สุดยอดแต๊ๆ เลยครับผม และนี่ก็คือบ้านเทิมครับผม สันต้นดู่เต่าดินเนาะ แล้วตรงตี้เป๋นเนินตางบนนี่เนาะ ก็จะเป๋นพื้นที่ของเมืองเก่าหมดเลยครับผม โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยครับผม พื้นที่ตี้เป๋นเนินเข้าไป เป๋น เลยเข้ามาก็จะเป๋นสถานปฏิบัติ เป๋นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับเนาะ เป๋นวัดพระบาทอุดม สถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็เลยไปปู๊นแหมก็เป๋นสนามกีฬาครับ เมื่อกาลเวลาผ่านไปเนาะ ผู้คนก็อาศัยอยู่ไปพร้อมกับสถานที่อันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ อยู่ด้วยความเคารพ อยู่ด้วยความนอบน้อมเนาะ บ่ไปลบหลู่หรือว่าบ่ไปก้าวร้าว ก็จะอยู่ดีมีสุขครับ แล้วผมก็ลองขี่รถมาตัง เลาะขึ้นมาตังสนามกีฬาครับผม แถบนี้ทั้งแถบเลยครับผม เป๋นสถานที่โบราณเนาะ เก่าแก่ตั้งแต่ 1,000 กว่าปี๋ตี้แล้ว สมัยบ่าเดี่ยวมันก็บ้านลา รถราบ้านช่อง ถนนเข้าหมดครับผม อันนี้จะเป๋นถนนตังหลังสนามกีฬา ยังมีความแบบว่า <laughs> อย่างว่านะครับผม หลอน หลอนอยู่ในหั้นนะครับผม ในนี้ผมก็จะเข้าไปในสนามกีฬาครับผม แล้วบ่าเดี่ยวนี้ก็จะเป๋นสถานที่เลี้ยงงัวของจาวบ้าน <laughs> แถบๆ ต้นไม้มันก็จะเป๋นแบบคือเมืองไงเนาะ ครับ ไป อยู่บ่เมินครับผม ไปต่อ <laughs> แล้วเรามาดูนี่ครับ นี่กำแพงเมืองก็มาสุดตัดบ้านหลังนี้ครับ บ้านคนก็อยู่หั่นเลยครับผม เนี่ย ปัจจุบันเนาะ คนเฮาก็อาศัยอยู่กับสถานที่โบราณครับผม เนี่ย ต่อเข้ามาก็เป๋นบ้าน เป๋นหลังครัวเลยครับผม เนี่ย กำแพงเมือง อันนี้กำแพงเมืองฝั่งตะวันตกครับเนาะ และก็เป๋นอะหยังตี้ทำหื้อคนรุ่นหลังต้องสงสัย และก็อยากจะค้นหาค้นคว้านะครับเนาะ วันนี้เราลองมาดูกำแพงเมืองตางฝั่งตะวันตกของเมืองฝางครับผม โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลย สุดยาวสุดไปจนถึงบ้านคนเลยครับผม แล้วตรงคูเมืองเนาะ นี่ อันตรงนี้จะเป๋นพื้นที่คนเนาะ พื้นที่จาวบ้านอยู่ตรงลายไปพุ้นแล้วครับผม แล้วตรงนี้นี่จะลึกขนาดเลย โอ้โห คนสมัยก่อนเปิ้นขุดได้จะใดนะครับเนาะ จะอาศัยภูมิประเทศ โอ้โห นี่ก็ยาวสุดหมดเลยครับผม ไปถึงบ้านคนเลยครับผม